การประชุมคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้ครับถือว่าเป็นการประชุมครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งที่ประชุมมีการพิจารณาหลายเรื่องที่สำคัญซึ่งร้อยเอกยงยุทธมยลาภโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้แถลงรายละเอียดให้ทราบครับ
ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ก็ได้รายงานในวันนี้ในกรณีของที่ไทยถูกตัดสิทธิ์ทางศุลกากรตามโครงการสิทธิพิเศษศุลกากรเป็นการทั่วไปหรือว่า จี เอส พี ของสหภาพยุโรปนะครับอันนี้ก็สืบเนื่องจากที่นับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมห้าแปดที่ผ่านมาทาง อี ยู ได้ยกเลิกการให้สิทธิทางศุลกากรตามโครงการสิทธิพิเศษศุลกากรเป็นการทั่วไปหรือว่า จี เอส พี แก่ประเทศไทยในทุกรายสินค้าซึ่งรวมถึงกุ้งปลาหมึก ทูน่ากระป๋องจักรยานจักรยานยนต์เม็ดพลาสติกน้ำมันปาล์มเครื่องนุ่งห่มรองเท้านะครับจากเดิมที่ไทยในฐานะที่เป็นประเทศกำลังพัฒนาเคยได้รับสิทธิ์ดังกล่าวอย่างต่อเนื่องมาหลายปีในสินค้าทั้งหมด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม รายการนะครับการให้สิทธิ์ จี เอส พี ก็เป็นสิทธิพิเศษทางการค้าที่ อี ยู ให้ฝ่ายเดียวแก่ประเทศคู่ค้าต่างๆมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยฝ่าย อี ยู เป็นผู้กำหนดเกณฑ์การให้สิทธิ์ดังกล่าวตามความเหมาะสมนะครับการเสียสิทธิ์ จี เอส พี ของไทยในครั้งนี้ก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์ใหม่ที่ฝ่าย อี ยู กำหนดและก็ อี ยู ก็ได้เคยแจ้งให้ไทยและก็ประเทศคู่ค้าอื่นๆทราบหลักเกณฑ์ใหม่นี้ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อีกทั้งทาง อี ยู ก็ได้ประกาศใช้กับประเทศคู่ค้าทุกประเทศในลักษณะไม่เลือกปฏิบัตินะครับ หลักเกณฑ์ที่ อี ยู พิจารณาให้ประเทศไทยเสียสิทธิ์ จี เอส พี ทั้งหมดในปี ห้าแปด ก็สืบเนื่องมาจากการที่ธนาคารโลกได้จัดอันดับให้ไทยเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางค่อนข้างสูงนะครับเป็น upper middle income country ติดต่อกันเป็นเวลามากกว่า สาม ปี ตั้งแต่ปี สองห้าห้าสี่ จนถึง สองห้าห้าหก นะครับโดยเปิดโอกาสให้ไทยมีเวลาในการปรับตัวก่อนแล้วเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี ก็คือในปี สองห้าห้าเจ็ด ซึ่งผู้ประกอบการของไทยก็ได้เตรียมมาตรการรองรับไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับอย่างเช่นมีการขยายตลาดไปยังประเทศหรือว่าภูมิภาคอื่นๆรวมถึงการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์สินค้าให้มีความหลากหลายแล้วก็เพิ่มมูลค่านะครับทั้งนี้นับตั้งแต่ได้รับแจ้งจากฝ่าย อี ยู เกี่ยวกับหลักเกณฑ์ใหม่ดังกล่าวทางกระทรวงการต่างประเทศก็ได้มีส่วนร่วมในการรับมือสถานการณ์นะครับมีการแจ้งเตือนให้ภาคเอกชนทราบแล้วก็มีการนำคณะนักธุรกิจไทยเดินทางไปเยือนต่างประเทศเพื่อแสวงหาตลาดใหม่ทดแทนตลาด อี ยู ทางกระทรวงพาณิชย์เองก็ได้มีการดำเนินการในหลายด้านด้วยกันนะครับอาทิอย่างในกรณีของกรมการค้าต่างประเทศก็ได้มีการร่วมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสภาหอการค้าประเทศไทยนะครับสภาผู้ส่งออกทางเรือแห่งประเทศไทยจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อแจ้งข้อมูลและก็ระเบียบปฏิบัติที่เกี่ยวข้องให้กับผู้ประกอบการแล้วก็มีการแนะนำให้พิจารณา เลือกรายการสินค้าต่างๆแล้วก็ประสานผู้นำเข้าใน อี ยู นะครับเป็นผู้ยื่นคำร้องในการขอลดหรือว่ายกเลิกภาษีหรือว่าโควต้าดังกล่าวนะครับ อันนี้ก็มีการดำเนินการกันไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้า ธันวาคม ห้าสิบเจ็ด ตามลำดับนะครับ นอกจากนั้นทางกรมการค้าต่างประเทศนะครับซึ่งรับผิดชอบในการส่งเสริมการใช้สิทธิทางการค้าก็ได้เร่งดำเนินการให้ผู้ส่งไทยลดการพึ่งพาในเรื่องของ จี เอส พี นะครับแล้วก็เพิ่มทางเลือกในการดำเนินการธุรกิจต่างๆเรื่องต่อไปนะครับจากที่ได้เคยมีมติครม.ไปเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาในเรื่องของ Digital Economy นะครับก็มีร่างพระราชบัญญัติ คณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ ตั้งคณะกรรมการเฉพาะด้าน ห้า ด้านขึ้นมานะครับโดยคณะกรรมการดิจิทัลแห่งชาติคณะใหญ่นั้นท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเป็นผู้กำหนดนโยบายแล้วก็คณะกรรมการเฉพาะด้านก็จะติดตามและประเมินผลในห้าด้านนะครับในวันนี้ได้มีการพิจารณาอีกแปดฉบับด้วยกันนะครับ ฉบับแรกก็คือร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันนี้เป็นการปรับปรุงหลักเกณฑ์เพื่อรองรับผลทางกฎหมายนะครับของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ให้มีผลเทียบเท่ากับการทำเป็นหนังสือหรือการมีเอกสารมาแสดงรวมทั้งหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการลงลายมือชื่อในข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้สอดคล้องกับหลักเกณฑ์ที่เป็นสากลนะครับหลังจากนั้นก็มีการปรับปรุงองค์ประกอบแล้วก็อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้สอดคล้องกับการจัดวางโครงสร้างการทำงานด้านการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศนะครับ แล้วก็กำหนดให้มีการจัดตั้งสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์แห่งชาติ อันนี้จะมีฐานะเป็นนิติบุคคลนะฮะแล้วก็มีประโยชน์ในการบูรณาการการทำงานและความเป็นเอกภาพในการดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับฉบับที่สองเป็นร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้ก็เพิ่มฐานความผิดเพื่อสอดคล้องกับรูปแบบการกระทำความผิดที่เกิดขึ้น ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปตามพัฒนาการของเทคโนโลยีฉบับที่สามเป็นร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์นะครับฉบับต่อไปเป็นร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อันนี้เป็นการกำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการบริหารจัดการข้อมูลส่วนบุคคลในขั้นตอนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเก็บรวบรวมการใช้และการเปิดเผยเพื่อดูแลให้ข้อมูลส่วนบุคคลไม่ถูกละเมิดหรือถูกนำไปใช้ประโยชน์ในทางที่ไม่ถูกต้องและก็มีการกำหนด บทลงโทษในกรณีที่มีการฝ่าฝืนด้วยนะครับฉบับที่ห้านะครับเป็นร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับอันนี้กำหนดให้มีสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐประเภทองค์การมหาชนทำหน้าที่เป็นหน่วยงานหลักในการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลประเภทต่างๆฉบับที่เจ็ดเป็นร่างพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม อันนี้ก็คือกำหนดให้การจัดทำแผนในระดับ sectoral policy ที่กสทช.เป็นผู้จัดทำเช่นแผนแม่บทในการกำกับดูแลกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์กิจการโทรคมนาคมแผนกำกับการใช้ความถี่วิทยุในกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมต้องมีความสอดคล้องกับนโยบายและแผนการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมที่คณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นผู้กำหนด ในขณะที่การกำหนดนโยบายภาพใหญ่ด้านการบริหารคลื่นความถี่จะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ทั้งนี้เพื่อให้งานในระดับนโยบายมีความสอดคล้องกันในภาพรวมนะครับ
ครับในส่วนของผมมีสองส่วนนะครับเหมือนเดิม ราคาสินค้าในประเทศครับท่านได้ติดตามข้อมูลพบว่ามีราคาสินค้าในประเทศบางรายการ เช่นพวกเครื่องอุปโภคบริโภคอาหารการกินทั้งหลายเนี่ยที่มีราคาสูงเกินกว่า ที่น่าจะเป็น ท่านก็ฝากให้กระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงพาณิชย์ได้ไปติดตามในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ออกกฎกติกาที่ชัดเจนเพื่อจะแก้ไขปัญหาไม่ให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภค ในบางรายการเนี่ยมันสูงเกินที่ควรจะเป็นโดยหลักการท่านบอกว่าให้ยึดหลักการราคาน้ำมัน เป็นหลักเรื่องต่อไปเรื่องวันเด็กนะครับก็ตามที่ทุกท่านได้ทราบไปแล้วว่าท่านนายกมีคำขวัญในปีนี้คือความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคตในปีนี้ก็เน้นเรื่องค่านิยมสิบสองประการนะครับตรงนี้ท่านบอกว่าให้ระมัดระวังแล้วก็ทำความเข้าใจในทุกหน่วยงานที่จัด กิจกรรมวันเด็กไม่ได้หมายความว่าต้องการให้เด็กๆมาท่องเรื่องของค่านิยมแต่เป็นการสร้างพื้นฐานให้เด็กให้เยาวชนแล้วก็ให้ประชาชนทั่วไปได้รู้ว่าถ้าทำตัวยึดหลักในเรื่องของคุณธรรมสิบสองประการเนี่ยสังคมมันจะดีขึ้นอย่างไรนอกเหนือจากนั้นเนี่ยท่านอยากให้สอดแทรกเรื่องของความมั่นคงเรื่องของสังคมจิตวิทยาเรื่องวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของไทยเข้าไปด้วยเรื่องต่อไปเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยและการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีนะครับท่านบอกว่าในครั้งที่ท่านเดินทางไปจีนเนี่ยท่านสอบถามพบว่าทางจีนเขามีนักวิทยาศาสตร์อยู่ประมาณสัก หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น คนได้ซึ่งถ้าเทียบเป็นสัดส่วนกับไทยแล้วเนี่ยท่านบอกว่า ตัวเลขของเราเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนแต่เชื่อว่า สัดส่วนเนี่ยเราน่าจะยังมีน้อยอยู่มากเพราะฉะนั้นมันส่งผลต่อเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆท่านก็เลยมอบหมายให้ท่านรองนายกยงยุทธนะครับไปดำเนินการทำเรื่องนี้ให้เป็นรูปธรรมเรื่องของการ ปฏิรูปนะครับซึ่งจะมีส่วนสำคัญอยู่ด้วยกันสามส่วนคือสภานิติบัญญัติแห่งชาติสภาปฏิรูปแล้วก็รัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยท่านในฐานะที่เป็นนายกด้วยแล้วก็เป็น หัวหน้าคอสอชอด้วยก็ติดตามการทำงานของทางด้านฝั่งสภาปฏิรูปแห่งชาติสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็พบว่าใน หลายกรณีเนี่ย ทั้งสองส่วนน่ะยังมีข้อมูลไม่เพียงพอ ท่านก็มอบหมายท่านรองนายกวิษณุเครืองาม กับท่านรัฐมนตรีสุวพันธ์ในการที่จะให้ข้อมูล ให้ทางสภาปฏิรูปและสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ยได้รับทราบก่อนว่าทางรัฐบาลเรามีข้อมูลเดิมอย่างไรบ้าง เรามีแนวความคิดในการปฏิรูปอะไรอย่างไรบ้างเรามีบรรทัดฐานขั้นต้นอย่างไรมีอะไรเป็นต้นทุนบ้างแล้วเพื่อเขาจะได้เอาตรงนี้เป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินการต่อไปร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งสาระสำคัญก็คือ ที่ผ่านมาเนี่ยปัญหามันคือ มีทรัพย์สินประเภทห้องชุดอาคารชุดในคอนโดมิเนียม ที่ผู้ซื้อไม่มีกำลังในการจ่ายเงิน เมื่อซื้อไปแล้วก็ติดค้าง ทั้งติดค้างค่างวดทั้งติดค้างเรื่องของค่าบริการส่วนกลาง ก็ทำให้มีการฟ้องร้องแล้วก็บังคับคดีร่างกฎหมายแพ่งตัวนี้ออกมาก็มีสาระสำคัญที่จะกำหนดให้ผู้ที่ซื้อห้องชุด จากการขายทอดตลาดเนี่ยไม่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในส่วนกลางก่อนที่จะมีการโอนกรรมสิทธิ์เนื่องจากภาระค่าใช้จ่ายในส่วนกลางนี้เป็นของเจ้าของห้องเดิม อย่างไรก็ตามนิติบุคคลอาคารชุดซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบภาพรวมของการบริการสาธารณูปโภคในส่วนกลางเนี่ยสามารถที่จะใช้สิทธิ์ขอรับชำระหนี้ของตัวเองได้จากการขายทอดตลาดส่วนร่างกฎหมาย แพ่งอีกตัวหนึ่งที่ผมเรียนคู่กันเมื่อสักครู่นี้ ก็มีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับก็คือร่างกฎหมายแพ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการบังคับคดีตามคำพิพากษาหรือคำสั่ง มีสองกรณีหลักการสำคัญหลักการสำคัญตัวที่หนึ่งก็คือมีการปรับปรุงประเภทของทรัพย์สินที่อยู่ในการบังคับคดีว่าให้ครอบคลุมถึงสังหาริมทรัพย์ที่ไม่มีรูปร่าง เช่น หุ้นสิทธิบัตรเครื่องหมายการค้า Gold Future ตัวที่สองก็คือระยะเวลาและขั้นตอนในการดำเนินการ คณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบใน ร่างกฎหมายทั้งสองฉบับนี้นะครับ เรื่องที่สามครับเป็นเรื่องของการขออนุมัติร่างแผนแม่บทการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับตัวนี้กระทรวงยุติธรรมเสนอร่างแผนแม่บท การบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติปี ห้าแปด ถึงปี หกหนึ่ง แล้วก็ขอให้องค์กรทั้งหลายที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้นำเอาแผนแม่บทตัวนี้ไปกำหนดเป็นกรอบทิศทางในการดำเนินงาน ให้มีความสอดคล้องกัน เรื่องต่อไปครับเรื่องเป้าหมายนโยบายทางการเงินปี ห้าแปด นี้ได้มีการประชุมกันเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ห้าเจ็ด ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยในฐานะผู้แทนกนง.เนี่ยก็ได้หารือร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็ร่วมกันตกลงใจกำหนดเป้าหมายนโยบายการเงินประจำปี ห้าแปด ออกมาสาระสำคัญก็คือในปี ห้าแปด นี้จะกำหนดอัตราเงินเฟ้อเป็นแบบทั่วไปเฉลี่ยทั้งปีนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ร้อยละ สองจุดห้า บวกลบ หนึ่งจุดห้า การกำหนดอัตราเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยเป็นการสะท้อนถึงค่าครองชีพที่แท้จริง เพราะว่าเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยเขามีการคำนวณโดยกลุ่มสินค้าทั้งหลายประมาณ สิบสี่ สิบห้า กลุ่ม แต่ไม่รวมกลุ่มรายการสินค้าที่มีความผันแปรบ่อยๆ เช่น น้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติก๊าซหุงต้ม ราคาค่าอาหาร แต่ว่าอัตราเงินเฟ้อแบบเฉลี่ยเนี่ยได้รวมถึงสินค้าประเภทที่มีความผันแปรอยู่ด้วยทำให้เกิดความยืดหยุ่นมากขึ้น เพราะว่ากำหนดอัตราเงินเฟ้อในลักษณะเฉลี่ยทั้งปี ไม่ได้กำหนดเป็นรายไตรมาส ท่านนายกเคยสั่งการกับกระทรวงวิทยาศาสตร์เอาไว้นะครับในการวิจัยเรื่องวัสดุยางสังเคราะห์และยางธรรมชาติ เนื่องจากว่าในขณะนี้เนี่ยยางในสต็อกของรัฐบาลมีจำนวนมาก แล้วก็อยู่ในช่วงการผลิตที่พี่น้องเกษตรกรก็ผลิตยางใหม่ออกมา ประกอบกับการจุงราคายางก็เป็นไปในระยะเวลาที่ที่กำหนดแต่อาจจะไม่เร็วทันใจพี่น้องเกษตรกร ท่านก็มอบหมายให้หน่วยที่เกี่ยวข้องไปลองพิจารณา เนื่องจากมีการนำผลงานวิจัยของกระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยมาเสนอในที่ประชุมว่าสามารถนำเอายางดิบเนี่ยไปทำเป็นลู่วิ่งแล้วก็พื้นสนามได้ ก็ปรากฏว่าในครั้งนี้ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์เขาก็กลับมารายงานว่า ในการสร้างลู่แล้วก็ลานกรีฑาที่ได้มาตรฐานเนี่ยจริงๆแล้วจะต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐานของสหพันธ์กรีฑานานาชาตินะครับหรือ ไอ เอ เอ เอฟ ซึ่งกรมวิทยาศาสตร์ก็ได้ส่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปตรวจสอบที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ผ่านการกำหนดมาตรฐานของ ไอ เอ เอ เอฟ แล้วทุกรายการ ปรากฏว่าผ่านนะครับ ก็สามารถเอามาทำได้จริงๆ
โอเคครับถ้าไม่มีขอบคุณมากนะครับคุณครับ